สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้สมาร์ทโฟน Samsung นะครับ ย้ำนะครับยี่ห้อ Samsung นะครับ เมื่อใช้ไปสักระยะนะครับ รู้สึกว่าเวลาสัมผัสหน้าจอนะครับ หน้าจอไม่ค่อยปัดตามที่เราสัมผัสหรือเลื่อนตามที่เราสัมผัสนะครับ วันนี้ผมมีวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่าหน้าจอเราปกติอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ให้เราไปโหมดการโทรของเรานะครับ กดดอกจัน #0 ดอกจัน ชาร์ป ก็จะเข้าสู่หน้าเช็คระบบในมือถือ Samsung ของเรานะครับ ให้เราแตะที่คำว่า Touch เราจะเห็นว่าหน้านี้นะครับจะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ให้เราใช้นิ้วนะครับ แตะในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆให้ครบทุกช่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเช็คหน้าจอสัมผัสของเรานะครับ ว่ามือถือเรานะครับ หน้าจอที่เราสัมผัสอยู่นี้ปกติหรือไม่นะครับ ถ้าเราแตะสัมผัสนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมทุกช่องในหน้าจอมือถือของเรานะครับ แตะได้ทุกช่องโดยไม่มีช่องว่างเลยนะครับ แสดงว่าเบื้องต้นนะครับ หน้าจอของเราปกตินะครับ เท่านี้เราก็สามารถเช็คได้แล้วว่านะครับ หน้าจอของเราปกติอยู่หรือไม่ครับ